สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูจะมา แบ่งปันความรู้ด้านศิลปะนะคะ คือการร่างภาพใบหน้านะคะ แบบง่ายๆกันนะคะ เอาละค่ะ ครูปูวันนี้ใช้ดินสอ HB นะคะสำหรับการร่างภาพนะคะ เราจะเริ่มร่างภาพกันที่ดวงตาก่อนนะคะ ถ้าใคร ไม่มีพื้นฐานนะคะในการ ร่างนะคะครูก็จะ ร่างให้ดูนะคะ ใบหน้านะคะ ลักษณะนี้ตาจมูกปากนะคะ ตาจมูก ปากนะคะ ให้เรา กะ เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ใส่ตา จมูกนะคะ นี่นะคะเป็นลักษณะ ที่ สำหรับมือใหม่นะคะ แต่สำหรับช่องครูปูนะคะ ครูปูก็จะมาสอนแบบ ใช้วิธีสังเกตรายละเอียดและกะระยะห่างนะคะ ให้แม่นยำ วันนี้ก็เลย จะมาร่างภาพ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะ ด้วยดินสอ HB ค่ะ เราก็ร่างภาพแบบง่ายๆ สบายๆ อย่างรวดเร็วนะคะ ต้องใช้ ทักษะในการ ฝึกเส้นบ่อยๆ จะทำให้เราเกิดความชำนาญนะคะในการ ลากเส้นนะ นี้ครูก็จะลงให้ ชมกันนะคะกะ ลากเส้นโค้งจมูก นะคะลักษณะการร่างภาพ แบบรวดเร็วง่ายๆด้วยลายเส้น เดี๋ยวขอเหลาดินสอแป๊บนึงนะคะ เหลาไส้ดินสอให้แหลมหน่อย ใช้ฝากระป๋อง ขนมนะคะ <laughs> มา เป็นอุปกรณ์ในการเหลาดินสอนะคะ จะได้แหลมๆนะคะ ต่อไปเราก็ลง ช่วง เงานะคะเงานะคะ รู้สึกว่าขนตา จะ ตรงนี้ก็ลากโค้งลงมานะคะ จากนั้นเราก็ลาก ครูใช้กระดาษของเรเนซองส์นะคะเรเนซองส์ สำหรับวาดนะคะ เราก็ลาก ช่วงโครงคิ้วก่อนนะคะ วันนี้เราวาดแบบง่ายๆนะคะ ร่างภาพแบบง่ายๆด้วยดินสอ HB นะคะ ใส่แสงเงานะคะ ลากจมูกลงมา จากนั้นก็ ลากโครงคิ้วนะคะ ลากช่วงดวงตา ใส่ลูกตาดำนะคะ และชั้นตาขึ้นไป เว้นแววตาไว้นะคะ เว้นแววตาไว้ ตรงนี้ครูปูขอลบ จมูกหน่อยนะคะ ช่วงจมูก ลากลงมาใหม่นะคะ รูจมูกอยู่ตรงช่วงนี้นะคะ เป็นการร่างภาพแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนก็ลองฝึกกันดูนะคะ ลงขนคิ้ว ลงขนตานะคะ เราก็แลเงาต่อนะคะ ลากเส้น เน้นขอบตา ลงแสงเงานะคะ ลงแสงเงาเบาๆ นี่นะคะ ลงแสงเงาเบาๆ นี้ก็เน้นขยาย ลูกตาดำนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะการร่างภาพแบบง่ายๆนะคะ ใบหน้าแบบง่ายๆ แบบง่ายๆ เราก็ใช้เส้นนะคะ ใช้เส้น ตรงนี้ก็ลงช่วงขนตานะคะ ขนตา ช่วงปากนะคะ ช่วงปาก แล้วก็ลงมา แรงเงาลงมานะคะ ช่วงปลายจมูกนะคะ ช่วงขนตาแล้วก็ตวัดเส้นขึ้นไป อันนี้ก็เป็นโครงนะคะ ลากช่วงปากนะคะ กะระยะห่างด้วยนะคะ ครูปูไม่ได้วาดไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่ได้เดินเรื่อยเปื่อย <laughs> ครูก็ลงเส้นนะคะ เส้นให้แบบกะระยะห่างไปด้วยนะคะ เวลาลากเส้นแต่ละจุด เราก็จะต้องกะระยะห่างนะคะ เราได้ภาพแบบแรงเงานะคะ แรงเงาช่วง จากนั้นเราก็ลากโหนกคิ้วลงมานะคะ ลากโหนกคิ้วลงมา ลากช่วงคาง นี่นะคะ ก็มาร่างภาพให้ชมกันประมาณนี้นะคะ วันนี้ทุกคนสามารถที่จะลองฝึกกันง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ ลากเส้น ดวงตานะคะ จำแววตานะคะ แววตาแบบพื้นฐานง่ายๆก็มีแววตาสีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็รอบนอกเป็นสีดำ ม่านตาก็จะเน้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ ส่วนที่แบบเป็นพื้นฐานนะคะ พื้นฐาน นี่นะคะ เราก็จะได้ใบหน้า ช่วงนี้ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็น